โออิชิ นี่ ตอนนี้เหลือกี่คนครับ ตอนนี้เหลือสิบหกคนนะครับ อ๋อครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าน้องๆแบบพิมพ์ฝัดพิมพ์อะไรเงี้ย พี่ก็จะเตือนก่อนนะครับ เตือนก่อนน้องๆ บางทีน้องๆแบบไม่รู้ว่าต้อง ต้องพิมพ์อย่าพิมพ์ฝัดอะไรเงี้ย พี่ก็จะเตือน พี่จะไม่แบน แต่ถ้าพี่เตือนไปแล้วน้องพิมพ์อยู่ พี่ก็จะแบนแค่ สามร้อยวิ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่ฟังไม่ดูอะไรเลย เข้ามาครั้งแรกมาด่าเลย โอ้โห มันเกินไปครับ เอาน้องนกหลุด เอาพี่ว่าหลุดแน่ อยู่นอกแผนที่นะครับ นั่นแหละครับ พี่ถึงจะแบนถาวรเลย คือไม่ต้องมาดูช่องพี่ครับ พี่ไม่ต้อนรับนะครับ ช่องอื่นพี่ว่าเขาก็ไม่ต้อนรับด้วยคนอย่างน้องนะครับ เขาชื่ออะไร อ๋อ เมื่อกี้โดนที่โดนแบนอ่ะ เขาชื่ออะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็พี่แบนไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนชื่อมา แล้วเข้ามาพิมพ์ พิมพ์อีก แล้วไอ้มันจะขึ้นตัวสีมืดๆนะครับ ก็คือนั่นแหละครับ คนโดนแบน <laughs> ก็คือถ้าใครโดนแบนแล้วนะครับ จะไม่สามารถจะพิมพ์อะไรในช่องพี่ได้ จะคอมเมนต์ก็ไม่ได้นะครับ คอมเมนต์เวลาคลิปพี่อ่ะ ก็คือจะไม่สามารถทำอะไรกับช่องพี่ได้ พิมพ์คอมเมนต์ก็ไม่ได้ พิมพ์อะไรก็ไม่ได้ น้องท็อปเปอร์ เอ้า น้องแบนกันไปแบนกันมา <laughs> น้องกันกับน้องท็อปเปอร์ อย่าทะเลาะกันสิ วอเตอร์ โอ้ตอนนี้เหลือสิบสามนะครับ เดี๋ยวไปดูคนที่คิวเยอะสุดนะครับ ไปดูก่อน เยอะสุดตอนนี้ น้อง เอ็น เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สามคิว น้องผมไก่ สามคิวครับ น้องโออิชิ สองคิว น้องแบงค์ สองคิวครับ อ๋อ อ้าว น้อง ดี เอ็ม ที วี คนสร้างห้องนะครับ มีสองคิวครับ ตอนนี้เหลือสิบสองคนครับ อ๋อ ถามพี่เขาว่าคืออะไร อ๋อ น้องครีม ที เอช อ๋อ อย่างบางคำแบบ บางคำที่น้องใช้คำหยาบมาบางคำพี่ก็ไม่ได้พิมพ์ลงไปอ่ะ แต่คำหยาบพี่จะบล็อกไว้หมดนะครับ บล็อกไว้หมดแล้ว แต่บางคำพี่ก็ลืมไม่ได้ไม่ได้ใส่ลงไป ไอช่องที่แบบว่า ห้ามคนพิมพ์คำหยาบอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่พี่จะใส่คำหยาบไปเกือบหมดละ แต่บางคำพี่ก็ลืมมันนึกไม่ออก เดี๋ยวพี่ต้องไปเพิ่ม อ๋ออยากเป็นแอดมินช่องพี่จัง อ๋อ พิมพ์อันเดียวก็ได้ อ๋อใช่ครับ อย่างสมมติว่าน้องอยากรู้อะไรเนี่ย น้องพิมพ์มาเดี๋ยวพี่ก็อ่านครับ แต่ถ้าพิมพ์รัวๆอย่างเงี้ย คอมเมนต์เพื่อนๆมันก็จะเลื่อนขึ้นไปข้างบน พี่ก็ไม่ได้อ่านนะครับ น้องพิมพ์ น้องพวัฒพงศ์ อ๋อ สวัสดีครับ ที่หนึ่งกี่คิวครับ อ๋อ ที่หนึ่งต้องมีอย่างน้อยสี่คิวครับ ถึงจะได้เพชร โดนดัก stream อ๋อ น้องเอมี่อยู่บอกโดนดัก stream แต่ถ้าโดนดัก อ่า stream นี่พี่ก็ไม่รู้จะทำไง แต่พี่พยายามจะเลื่อนน้องแบบไม่ให้แช่นานนะครับเนี่ย อย่างน้องๆคนนี้ ดูน้องคนนี้ห้าวิปุ๊บ เดี๋ยวพี่ก็จะเลื่อนไปดู คนหนึ่งนะครับ เนี่ย สี่ห้าวิก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บ นี่ น้องๆจะได้แบบไม่โดนดักนะครับ ผมเด็กชาย คนมนุษย์หยอกหยอกอ๋อ พี่ใช่ อ๋อ คอมรุ่นอะไรเหรอ อ๋อ คอมของพี่เป็นเอ่อ Ryzen เจ็ด สองพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็การ์ดจอ หนึ่งหกห้าศูนย์ Super ครับ อ๋อ รายละเอียดคอมพิวเตอร์ของพี่อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าน้องอยากรู้รายละเอียดกดกดดูใต้คลิปได้นะครับ ลิโตแคท มาตอนนี้เหลือแปดคนครับ เต็มช่องพอดีนะ น้อง ดี เอ็ม ที วี มีสามคิวนะครับ น้องแบงค์สามคิวครับ น้องอีแกต ศูนย์นะครับ น้องโออิชิสองครับ น้องสเต็ปอีเบสสอง น้องดีมสองครับ เอ้า สองคนนี้ เดี๋ยวตอนนี้เหลือหกแล้วครับ หก น้องดีมสอง สเต็ปสอง โออิชิสอง อีแกต <laughs> เมียเจ อ๋อ กิวอีแกตอ๋อมีหลายคนนะครับ กิวนี้มาเล่นกับพี่ น่าจะหลายคนอยู่ น้องแนม ว้าวหยอกหยอกบิ๊กแมนกจิกาไม่ได้ดัก เนี่ย แอดมินเราต้องพิมพ์คำที่มันแบบเป็นตัวอย่างแก่เพื่อนๆสิครับ พี่เชิญคนแอดไหม พี่เชิญคนแอดไหม แอดเพื่อนเหรอครับ อ๋อ ไม่ครับ ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เปิดไอ้ donate donate อะไรนะครับ พี่จะเล่นแบบปกติ พี่จะไม่เชิญนะครับ น้องๆต้องกดเข้ามาเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เขาสร้างนะครับ สตรีมเมอร์ส่วนใหญ่เขาจะเชิญคนที่อะไรนะ อ่า อะไร donate ให้เขาอะครับ เข้ามาเล่นก่อนเลย มีสิทธิพิเศษอะไรเงี้ยครับ แต่พี่ยังไม่ได้เปิด donate อะไรพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะรอให้ถึงพัน sub เดี๋ยวพี่จะเปิดครับ พี่ยังไม่รีบครับ <laughs> น้องแบ็กแมนแจกครับ ที่หนึ่งต้องมีอย่างน้อยสี่คิวนะครับ แล้วก็ใครทำได้แปดคิว ไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งครับ อ๋อ น้องพวัตบอกไลค์แล้ว เอ้า น้องมือซ้ายเพิ่งมา ความคิดเยี่ยม <laughs> ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวถ้าอีกหน่อยแบบนั่นน่ะ หน่อยเยอะๆ คนเยอะๆ เออไม่เอาดีกว่า <laughs> อีวออ๋อ ไม่ใช่เป็น wallet ครับ พี่จะเอ่อ อะไรนะ เติมเพชรให้ครับ พี่สตรีมยังไวครับ อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ ที เอ็น ที สี่สี่สาม ครับ น้องแบ็กแมน ตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ พี่ถามได้ไหม อ๋อ ได้ครับ ขอแปดสิบไลค์ให้พี่ติ่งด้วย อ๋อ ขอบคุณครับ อ๋อ ไม่ อ๋อ พี่ไม่ได้แจกเป็น wallet ครับ พี่แจกเป็นเติมเพชรให้ครับ น้องในใช่ใช่จีจี ขอให้พี่พัน sub เร็วๆนะครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับ น้องจีจีครับ น้องแบ็กแมน <coughs> แบ็กแมน กี่เพชรครับ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบสองเพชรครับ กดไลค์อ๋อ กดไลค์ก็ได้กด dislike ก็ได้ครับ <coughs> กดได้หมดครับ แล้วแต่น้องๆชอบครับ อ๋อขอบคุณน้อง ที เอ็น ที สี่สี่สาม ด้วยนะครับสำหรับ Subscribe นะครับ อ๋อ พี่สตรีมทุกวันครับ สองทุ่มถึงห้าทุ่มครับ แปดสิบไลค์อ๋อขอบคุณสำหรับแปดสิบไลค์นะครับ อ๋อได้ได้ได้ก็คือแปดคิวอ่ะ แต่ตายก่อนอย่างเงี้ยพี่จะให้คนที่ได้แปดคิวครับ ก็คือพี่ให้แปดคิวเพราะว่าพี่ให้เป็นกำลังใจน้องๆนะครับเผื่อน้องๆคิวได้เยอะเงี้ย ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้า โดนยิงก่อนอย่างเงี้ยแต่มีแปดคิวพี่ให้นะครับ แต่ถ้าเกิดแปดคิวด้วยได้ที่หนึ่งด้วยนี่ได้รางวัลเดียวนะครับ เบิ้ลรางวัลไม่ได้นะครับ ชอบพี่มากๆอ๋อน้องสมรจันกระจ่างขอบคุณครับ <laughs> น้องโวลาสโฟอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาหนึ่งร้อยไลค์เลยวันนี้อ๋อถ้าได้ก็ขอบคุณมากครับ น้องวลัยลักษณ์งาม เอ่องามขำ อะไรเล่นึกนะ น้องพิมพ์ ที เอส Gamer เคครับ น้องเซนเตอร์ขอให้ subscribe พี่ลดเร็วๆ <laughs> น้องกัน เอ้ากลายเป็นน้องโออิชิครับ มีห้าคิวได้ที่หนึ่งด้วยนะครับ นี่น้องเขารับเพชรไปเนื้อๆครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชร ห้าคิวครับ อ๋อที่หนึ่งพี่ขอแค่อย่างน้อยสี่คิวครับที่หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น้องโออิชิ มาพี่เชิญน้องโออิชิมารับเพชรก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นในช่องแชทครับ <laughs> เอ้า น้องเขาไม่ น้องโออิชิ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค น้องเข้ามาแล้วครับ มา ใครอยากเข้ามาแสดงความยินดีกับน้องโออิชิเชิญนะครับ พี่กดเลขห้องนะครับ เดี๋ยวพี่ copy ยู ไอ ดี น้องเขา นี่น้องเขามาเล่นมาอย่างยาวนานครับ หลายซีซั่นมากครับ เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ โอ้โห เลเวลเยอะครับ เยอะมาก
ยินดีด้วยผมตายคนแรกเลย
นี่ ยินดีด้วยครับ มา เดี๋ยวพี่เติมเพชรให้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่
ยินดีกับเพชรด้วยนะครับ
อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบสองเพชรครับ แท็กซี่ นี่ชื่อถูกต้องนะครับ สี่สิบเจ็ด โออิชิ ร้อยเจ็ดสิบสอง เพชร เดี๋ยวพี่เข้าสู่ระบบสักครู่นะครับ
ลืมกบได้เลย
ยินดีกับน้องโออิชิด้วยนะครับ เพชรไปแล้วนะครับ น้องได้รับเพชรหรือยังครับ เดี๋ยวช่วยพิมพ์ในช่องนี้หน่อยครับ ในช่องแชททีมช่วยพิมพ์หน่อยหรือว่าพูดก็ได้ครับ อ๋อ น้องเขาได้รับแล้วนะครับ โอเค ยินดีกับน้องโออิชิด้วยนะครับ